เหลืองอลามไปทั้งดอยเลยเสื้อเหลือง เหลืองอลามถึงดอย เหลืองเหลืองเหลืองเสื้อ สู้ขอฮัน
ทยาคมค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมลกองตัน
และดิฉันนางสาววรารัตน์เหลาวงศา ขอแนะนำวงโปงลางเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม โรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคมเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบ คน มีครู สามสิบห้า คน ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงเพลงเปิดวง ค่ะสำหรับชุดการแสดงต่อไป จะเป็นการแสดงเซิ้งแห่
ค่ะอย่างที่ท่านได้ทราบนะคะ ชาวกรุงเทพนะคะมาเที่ยวเชียงรายคราวนี้คงจะรู้สึกว่าอากาศหนาวเย็นกว่าหลายปีที่ผ่านมาค่ะและที่สำคัญนะคะในปีนี้เนี่ยทางเชียงรายต้องบอกว่าได้อานิสงส์จากทางเชียงใหม่ที่มีการจัดงานพืชสวน
ทำเองนะลูกลูกมือทำเอง แต่เจียวขามือมันตั้งได้แต่กระโหลกมืออย่างน่ะมันปัจจัยมือล้ำอ่ะ ไอ้เปิดไปขอทานอ่ะ มือมันไปแอนกันแล้วมือแข็งมาแข็งเงาลูก
เอาได้บ่นี่ ใครไม่ยิ้มแล้วหน้าดูเนอะ ให้มันโยกตัว มันสวยด้วย ไม่รู้ล่ะดูจังหวะมันให้สวยแล้วกัน ดูนะบนเวทีเนอะ ไอ้ตัวเล็กเอาเอาร่ม หมุนเลย เออ เอามาไว้ข้างหน้า